กราบสวัสดีครับผู้เป็นอ้ายเป็นพี่เป็นลูกเป็นหลานทุกผู้ทุกคน ก้าวกับผมอาจารย์ทวีศักดิ์ชิมหลวง มื้อนี้ครับเป็นมื้อสันวันดีวันมหาฤกษ์ วันมหาชัยวันมหามงคล ผู้ใดได้มาร่วมพิธีมื้อนี้ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ ผู้ใดสาธุดังก็นี่ให้ถือเลขสามโต ผู้ใดสาธุแห้งก็นี่ถือลอตเตอรี่สิบสองล้าน มักมึงนี่แล้วเนาะพี่น้อง เออ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
ห้าสิบ
พอยีภาพ เมื่อนี้สิผ้าลูกผ้าหลาน
ห้าสิบล้านไปญาติไม่มาสาธุเลย
บวงสรวงเชิญเทพพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มาอนุโมทนาสาธุการ ให้ทุกผู้ทุกคนตั้งอกตั้งใจเด้อ ผู้มาแล้วเมื่อนี้รวยแล้วให้รวยขึ้นกว่าเก่า เอาสาธุแม่ลูกหลาน ผู้ใดมีเงินล้านแล้วก็ให้มีเป็นร้อยล้านขึ้นหลายๆกว่าเก่าเด้อ เอาครับต่อไปนี้ก็จะเข้าสู่พิธีบวงสรวงบูชาเทพ ในการสร้างภาพยนตร์คายอ้อครับพระเยพามสิภาพขอขมาพระภูมิเจ้าทีก่อนเด้อ ขอขมาแม่พระธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตั้งอกตั้งใจ สาธุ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 สักเคกาเม เทพเจ้าเราเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ลุกขะเทวารุกขะเทวดาพ่อปู่แม่ย่าเจ้าที่เจ้าทาง ที่อยู่ณสถานที่นี้บริเวณที่นี้มือนี้เป็นมือสันวันดี วันมหาฤกษ์วันมหาชัยวันมหามงคล บอสโจยมนินนามวงศาพร้อมกับคุณอุเทน ศรีริวิท่านผู้กำกับภาพยนตร์เฮียเร่ก็ดีเฮียหยองก็ดีพร้อมทีมงานผู้สร้างภาพยนตร์แขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในมื้อนี้ลูกหลานขอกราบไหว้สักการะบูชา เทพไทยเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายข้าพเจ้าอาจารย์ทวีศักดิ์ชิมหลวง สิพาลูกพาหลานขอขมาพระภูมิเจ้าที่ขอขมาแม่พระธรณี หากแม่นสิ่งหนึ่งประการใดฝูงข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งโดยเจตนา และบ่เจตนาขอพ่อปู่แม่ย่าเจ้าที่เจ้าทางภูมิสถานเคหสถานแห่งนี้จงได้โปรด อนุญาตและอโหสิโทษให้ลูกให้หลานณบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้าเอาสาธุดังๆ ให้มีลมเย็นๆเด้อปูเด้อ ถ้าหนังไข่อ้อสิดังไปนาให้ลมเย็นๆอย่าได้ฮ้อนอย่าได้เอา อ่าโอ้ยลมมาให้ลูกให้หลานเย็นๆทุกคน กล่าวนะโมสามจบพร้อมกันทุกคนนะครับผมจะพาขอขมา นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะครับอิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา พ่อปู่แม่ย่า เจ้าที่เจ้าทาง ขมามิหัง ทุติยัมปี อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา พ่อปู่แม่ย่า เจ้าที่เจ้าทาง ขมามิหังตติยัมปี อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา พ่อปู่แม่ย่า เจ้าเจ้าทาง ขมามิหัง สาธุสาธุ ข้าพเจ้าหลาย ขอกราบไหว้ ขอบูชา ขอขมา หากสิ่งหนึ่งประการใด ลูกลูกหลานหลานได้ประมาทพลาดพลั้งโดยเจตนา และไม่เจตนา
คนจำก็หลายเลย
วันนี้เป็นวันดี ลูกหลานขออนุญาต ประกอบพิธีกรรม บวงสรวงบูชาเทพ เพื่อจะได้สร้างภาพยนตร์
ไก่ไก่ย่างหาตัว
เรื่องคายอ้อ
อยู่หลังรถ
ขอบารมีจงเกิ
ท่านเดี๋ยวลงมาอยู่ป่ามาไทยหรือคลิป
ด แก่ลูกแก่หลานแก่ศิลปินแก่นักแสดงทุกผู้ทุกคนให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากพยันอันตรายสิ่งใดๆอย่าได้ก้ำกลายณบัดนี้ด้วยเถิดเอาสาธุดังๆสาธุ สาธุ สาธุ บัดนี้เก้ากับผมจะได้ขออนุญาตประกอบพิธีกรรมพิธีการ เพื่อเป็นมหามงคลนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุอ้อปอกอ้อปองใจผู้ขาสอดส่องเห็นเดือนเห็นดาว ตาผู้ขาขาวเห็นดังน้ำฟ้าอ้าปากขึ้นพญาลังลงมา อ่องต้องหนาสาวน้อยอ่างคำเจ้าผู้อยู่หันเดี๋ยวมานี่แน่ เจ้าหัวถ้ำผู้เพิ่นสอนสั่งให้ให้เลี้ยนได้ดอกสุอัน ข้าพเจ้าอาจารย์ทวีศักดิ์ชิมหลวงขอกราบไหว้สักการะบูชา พ่อแม่ครูบาอาจารย์มีหลวงปู่พ่อครูธรรมาภิรามเป็นต้นเมื่อนี้ลูกหลานขอสมมุตินามตัวเองเป็นพ่อพราหมณ์เชิญองค์การบวงสรวงบูชาเทพขอปัญญาจงเกิดประเสริฐล้ำเลิศเหนือสิ่งทั้งปวงขออนุญาตด้วยเถิด พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณัง กัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณัง กัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธัง สรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิ สังฆังสรณังกัจฉา มิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธา เทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโก อาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตโพวิญโย หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังยตาริปุริสา ยุคานิอัฏฐาปุริสาบุคราเอสาภะคะวะโตสาวกสัง โคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังบุญญังเขตังโลกัสสติ สาธุสาธุสาธุอุกาสะอุกาสา ข้าพเจ้าขอกราบไหว้สักการะบูชาองค์เทพไทยเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอถวายแด่พระพุทธข้าพเจ้าขอถวายแด่พระธรรมข้าพเจ้า ขอถวายแด่พระสงฆ์ข้าพเจ้าขออนุญาตประกอบพิธีกรรมประกอบพิธีกร เนื่องในวันนี้เป็นวันดีวันมหาฤกษ์วันมหาชัยวันมหามงคลลูกหลานจัดงานการพิธีบวงสรวงบูชาเทพขึ้นในวันนี้เพื่อจะได้ ขออนุญาตสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อขอเทพเจ้าเราเทวามีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์จงได้โปรดมาอนุญาตให้ลูกให้หลานประกอบพิธีกรรมพิธีการด้วยบารมีองค์การพินทุนานังอุปนังโรมาอาทิกเปสุอากโตปัญจปทุมังทิสาวะนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอสรรเสริญถึงคุณบรรดาสิบสองคุณบิดายี่สิบเอ็ดคุณไพหกคุณลมเจ็ดคุณอากาศสิบคุณอักษรสี่สิบเอ็ดคุณอักขระสามสิบสามคุณอัศวาสคุณนิสวัสคุณนาดวงแก้วสามประการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณปัญญาญาณคุณพระโสดาคุณพระสกิทาคาคุณพระอรหันตา คุณพระมรรคสี่คุณพระผลสี่คุณพระนิพพานหนึ่งจึงเป็นเก้าเข้าด้วยจานวันนี้ท่านบอสโจยมนินนามวงศาท่านผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์คายอ้อในวันนี้ได้พาลูกพาหลานชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราพี่ๆน้องๆศิลปินดารารับเชิญทุกผู้ทุกคนที่ได้มาร่วมงานการพิธีที่เอ่ยชื่อก็ดีเอ่ยชื่อก็ดีไม่เอ่ยชื่อก็ดีได้เอ่ยพระนามก็ดีไม่เอ่ยพระนามก็ดีขอให้ได้รับพระบารมีทุกผู้ทุกคนให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์หายเสนียดจันไร ที่ได้มาร่วมงานการพิธีในวันนี้ขอให้อยู่ดีมีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายมีแล้วมีขึ้นกว่าเดิมรวยแล้วขอให้รวยขึ้นกว่าเดิมด้วยบารมีพระพุทธบารมีพระธรรม บารมีพระสงฆ์จงได้โปรดมาปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานให้อยู่ดีมีสุขณบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้า ข้าสาธุดังๆ